สวัสดีค่ะทุกคน มากินยำลูกชิ้นด้วยกันนะคะ อยากกินมานานแล้วว่า ไปไชน่าทาวน์มาซื้อมาหลายแพ็คเลยนะคะ ลูกชิ้นปลา เผ็ดไม่มากเท่าไหร่นะ กุ๊กไก่ใส่พริกไปแค่ห้าเม็ดเอง สำหรับตัวเองก็เผ็ดมากแล้ว อากาศร้อนมากนะคะกลางวันที่นี่ตอนนี้ ร้อนต้องแบบหากินอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นแบบยำเนี่ยเนาะ สีน้ำ เปรี้ยวด้วย หิวด้วย หิวจริง ตักไม่หยุดเลย มาคุยกันเรื่องคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไม่ใช่ขอบคุณแค่คอมเมนต์สำหรับคลิปที่แล้วนะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แนะนำคำตอบทั้งหลายนะคะ จากทุกๆคลิปเลย กุ๊กไก่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์แล้ว แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ หลายคอมเมนต์อ่านไปยิ้มไป คุณผู้ชมประจำของกุ๊กไก่นี่แบบน่ารักมาก ขอบคุณจริง จากคลิปที่แล้วที่ลงคลิปที่เราไปซื้อทุเรียนมาเนาะ แล้วที่ถุงทุเรียนมันเขียนว่า ทุเรียนไทย original มาเลเซีย แต่ป้ายที่ห้างที่มันเขียนปักอยู่ตรงลูกทุเรียนมันเขียนว่ามาจากเวียดนาม แล้วก็มีคุณผู้ชมหลายคนมาคอมเมนต์นะคะว่า มันน่าจะเป็นทุเรียนมาเลเซียไม่ใช่หมอนทอง ชื่อพันธุ์มูซานคิงกุ๊กไก่ก็ไม่รู้จักมาก่อนนะคะเพราะไม่ใช่คอทุเรียน ก็เลยไปหาข้อมูลทุเรียนอันนี้มันชื่อว่ามูซังคิง เป็นทุเรียนราชาทุเรียนของมาเลเซีย กุ๊กไก่ว่ามันน่าจะใช่นะเพราะว่าเนื้อมันเหลืองมากนะคะแล้วมันไม่ใช่ชะนีนะมีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์ว่าเป็นชะนีไข่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่ชะนีไข่แน่นอนเพราะว่ากุ๊กไก่เนี่ยไม่ใช่คอทุเรียนแต่เชื่อไหมว่าเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนชะนีไข่ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กๆอ่ะทุเรียนที่มาถึงภาคกลางที่ให้พวกเรากินอ่ะมันคือทุเรียนใต้และเป็นทุเรียนชะนีตอนกุ๊กไก่เด็กๆไม่เคยเห็นทุเรียนหมอนทองตอนนั้นยังไม่เคยกินเลยด้วยซ้ำไม่รู้ว่ามีหรือยังนะตอนนี้อายุสี่สิบห้าแล้วนะคะ ตอนเด็กๆจำได้ว่าทุเรียนแรกๆที่กินเลยคือชะนีไข่ ชอบนะเนื้อมันจะเละแต่ว่ามันจะเนียนอะ มันไม่เละแบบ มันไม่เละเป็นเส้นใยมันเละแบบเนียนๆชะนีไข่ กลิ่นมันแรงนะแต่มันมีความอร่อยแปลกๆนะคะกุ๊กไก่ชอบกินอยู่นะคืออะถ้าเห็นระหว่างหมอนทองกับชะนีไข่กุ๊กไก่คว้าชะนีไข่มากินก่อนนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะทำให้กุ๊กไก่ได้รู้ว่าเฮ้ยหลายคนเลยนะที่เขาชอบกินทุเรียนเละๆโดยเฉพาะ ชาวใต้นะคะ ทุเรียนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเนาะ ดั้งเดิมเลยเนี่ยโบราณกาลเลยเนี่ยมาจากทางใต้มาจากทางมาเลเซียอินโดนีเซียแถบนั้นเนาะเพราะอากาศมันเอื้ออำนวย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนใต้เนี่ย มันมาก่อน ซึ่งคนใต้แท้ๆเขาบอกว่ากินทุเรียนเละเนี่ยคือ มันเป็นเหมือนอะไรอะ เขากินกันมาแบบนั้นถ้าให้กินแบบเนื้อแข็งๆกรอบๆเนี่ยคือมันจะไม่อร่อยเหมือนก้อนแป้งอะไรอย่างเงี้ยกุ๊กไก่อ่านแล้วก็ขำ ซึ่งน้ำหวานเห็นด้วยไหม ทุเรียนกินกินเละๆมันอร่อยกว่าที่แบบแข็งๆมีคนใต้มาคอมเมนต์ว่ากินแล้วแบบมันเหมือนก้อนแป้งกินก้อนแป้ง <laughs> ทุเรียนทุเรียนกรอบๆอ่ะ
ไม่รู้สิเหมือนจะไม่เคยกินนะทุเรียนที่มันกรอบขนาดนั้นอะ
ผมไม่ชอบอืมนี่ก็ไม่ชอบ แม่เคยกินครั้งหนึ่งทุเรียนกรอบเลยอ่ะกรอบแบบว่า แล้วมันไม่กรอบหวานมันกรอบแบบจืดๆอ่ะอืม
เออน่าจะเคยกินอันนั้นน่าถึงไม่ชอบ
อืมไม่อร่อยเลยไม่มีความอร่อยสำหรับกุ๊กไก่นะ นี่ไม่ใช่คอทุเรียนแต่ว่าถ้ากินทุเรียนเละขนาดน้ำหวานก็แบบกินได้แต่ก็ไม่ได้ชอบกินทุเรียนแข็งกรอบก็กินได้ไม่ค่อยชอบแต่แบบชะนีไข่อะน้ำหวานไม่เคยกินหรอก
ไม่เคยนะ
ไม่เคยหายากลูกต้องไปใต้
เอาจริงหนูก็ไม่รู้พันธุ์ที่กินหรอกดูแค่เนื้อว่ามันเหลืองๆแล้วก็ดูนิ่มๆอันนั้นอะ
เละๆใช่ไหมอืม
ชอบ
มันแบบ ก็เลยได้รู้ว่าอืมชาวใต้เนี่ยเขากินทุเรียนเละๆกันนะส่วนใหญ่แล้วก็หลายคนด้วยนะคะที่เขาชอบทุเรียนแบบเนื้อเละๆเนาะ แล้วก็มีคุณผู้ชมมา คอมเมนต์ด้วยแบบชอบแบบกรอบอะไรแบบเนี้ย แตกต่างกันไปเนาะ มีคอมเมนต์หนึ่ง เขาบอกไม่ค่อยชอบกินทุเรียนแต่ชอบกินขนุน เหมือนกันเลย กูไก่เฉยๆกับทุเรียนแต่ขนุนนี่ไม่ได้นะทั้งๆขนุนมันกลิ่นแรงด้วยนะ เห็นขนุนแล้วแบบ เป็นคนชอบกินขนุนมาก ไม่ว่าจะขนุนแบบ สุกๆหวานๆไม่ว่าจะงอมเออแต่กรอบๆไม่ค่อยชอบไม่ชอบขนุนพันกรอบเท่าไหร่ ชอบแบบว่าให้มันนิ่มๆสักนิดนึงเละๆก็ยังไม่เกี่ยงนะ แล้วก็ชอบแบบอืม ไม่รู้ว่าเขาไปทอดหรือไปอบอะขนุนแห้งกรอบๆโอ้โหกุ๊กไก่ชอบมาก ปีที่แล้วซื้อมานะคะ สองขีดหรือครึ่งกิโลกุ๊กไก่ก็จำไม่ได้แพ็คใส่ถุงมา เดี๋ยวไปไทยครั้งนี้กุ๊กไก่จะซื้อมาเยอะเลยชอบมากหวานก็ชอบใช่ไหม
ชอบชอบ
อืม แล้วขนุนที่เป็นผลไม้อะสดๆชอบป่ะ
ชอบแต่ต้องหวาน
ต้องใช่ ที่เราไปห้างคนจีนที่ไชน่าทาวน์ก็มีขายนะแต่ไม่อร่อยเคยซื้อมาแล้ว มันกรอบแล้วมันจืดๆนะมันไม่หวาน เขามีนะที่แกะขายแล้วอะ
แปลว่ามันยังไม่สุกหรอหรือว่า
เออก็อย่างว่าตัดส่งนอกอะ แล้วเดี๋ยวไปไทยครั้งหน้ากุ๊กไก่จะเอามาลูกหนึ่งเลยนะจะใส่กระเป๋าเดินทางมา เป็นคนชอบกินขนุนมาก <laughs> เคยซื้อที่นี่ด้วยนะจำได้ไหมแม่ซื้อมาแกะที่เนี่ย
จำได้จำได้แป๊บนึงนะขอจิ้มไหล่แป๊บนึงได้ไหม
อืม
จะหิ้วของมาหมดไหมอะ
หมด
แน่ใจนะ
อืมเอากระเป๋าใบใหญ่สุดไปเลยคนละใบ
อื้อหือ อยากดูกระเป๋าอะ
ไม่ไซส์ใหญ่สุดอะที่มีอะ
หนูเคยเห็นปะ
ไม่แน่ใจไม่ค่อยได้ใช้อะ ใช้ครั้งเดียวตอนแรกที่มาอิตาลีแล้วก็ไม่ได้ใช้กันเลย เป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่สุดเอ่ออืม แม่ก็บอกความจุไม่ถูกเว้ยว่ากี่ลิตร ทุกทีที่ไปไทยอ่ะเราจะใช้ใช้กระเป๋าไซส์กลาง โหลดใต้เครื่องนะ ขึ้นเครื่องส่วนใหญ่ก็เป็นเป้ไม่เคยใช้กระเป๋าล้อลากใบเล็กไม่ไม่ชอบจะสะพายเป้ แต่ปีนี้คือจะเอาไซส์ใหญ่ไปเลย เพราะ ของเราอะปกติเรากลับไทยอะ ของของเราที่เอามาใส่ไม่เคยหมดเลยและน้ำหนักไม่เคยเต็มที่ มีเขาให้ limit เนาะ ปกติกุ๊กไก่จะบินสายการบินสามสิบกิโลทั้งนั้นนะคะ เต็มอย่างต่ำสุดเลยคือยี่สิบแปดกิโลต่ำสุดนะไม่เคยถึงอะทุกคนมันไม่เคยถึงเลยเพราะกระเป๋ามันเต็มก่อน ครั้งนี้จะเอากระเป๋าใบใหญ่ไป แล้วไม่ต้องกลัวว่าน้ำหนักจะเกินเพราะว่า พวกเราจะพกไอ้เนี่ยไปด้วย ทุกครั้งนะคะเวลากลับไทย ที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋าเดินทางอะที่มันเป็นดิจิตอลเนาะคล้องกับ หูกระเป๋าแล้วก็ ยกขึ้นชั่งน้ำหนักเราก็จะรู้เนาะว่าน้ำหนักมันเกินไหมน้ำหนักเท่าไหร่ ต้องมีติดตัวตลอดนะเวลาเราเดินทางนะคะ มีเจ้าขนุนกลับมาเป็นลูกเลยอะแล้วซื้อขนุนกรอบกลับมาเยอะๆชอบมากขนุนเนี่ย อืมพูดถึงในทุเรียน เอ่อมูซังคิง เป็นราชาทุเรียนของมาเลเซีย กูก็ไม่เคยรู้มาก่อนพอไปอ่านข้อมูลก็เลยเออหาอ่านเนาะ เหมือนเขาเอามาตีตลาดกับ ราชาทุเรียน เอ่อของไทยคือหมอนทอง ก็แล้วแต่คนชอบละมั้งเนาะ รสชาติอะ สำหรับกุ๊กไก่มันก็คล้ายๆกันนะทุเรียนรสชาตินะคะ เราไม่ใช่คอทุเรียนเนาะ แต่ชอบชะนีไข่ตรงที่เนื้อมันเนียนดีชอบมาก ปีนี้น้ำหวานไม่กลับไทยกับพวกเรานะ น้ำหวานกลับปีหน้ากลับสิงหาหน้าทุเรียนพอดี
ใช่
เดี๋ยวว่าจะให้ไปหาซื้อชะนีไข่เดี๋ยวบอกป้าจิมให้ ให้ซื้อชะนีไข่ให้กินจะได้รู้ว่าเป็นยังไง ชะนีไข่เนื้อมันไม่ได้กรอบนะเนื้อมันจะเละเนื้อมันจะนิ่มอ่ะ แล้วเนื้อมันเหลืองมากแล้วมันจะเนียนมันจะนุ่มอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ หวานน่าจะชอบอ่ะ
อืม อืม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะเนี่ย กูเคยอ่านทุกคอมเมนต์ให้หัวใจทุกคอมเมนต์ แล้วก็แต่มันจะมีข้อผิดพลาดทาง YouTube นะบางทีอะ บางคอมเมนต์อะ YouTube กว่ามันจะปล่อยออกมาเนาะ บางทีสองอาทิตย์แล้วเป็นเดือนอย่างเงี้ยถึงจะไปเห็นข้อความนั้น บางที YouTube เขากักคอมเมนต์ไว้เนาะเหมือนกับว่า เขาประมวลผลในการแรนดอมอะการสุ่มอะเนาะ YouTube อะดีอย่างตรงที่ว่า คอมเมนต์ที่บางที YouTube เขาไม่เข้าใจ เพราะระบบมันเป็นแรนดอมเนาะ การแปลภาษาอัตโนมัติ คอมเมนต์หยาบคาย YouTube จะกักหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคอมเมนต์ที่กุ๊กไก่ไม่ได้กดหัวใจให้อย่างเงี้ย มาเห็นทีหลังนะ บางทีเป็นเดือนแล้วนะคะ YouTube ถึงโชว์ให้เห็นแบบเนี้ย หรือบางทีคุณผู้ชมที่กดคอมเมนต์เป็นสติ๊กเกอร์อย่างเดียวอย่างเดียวมาตลอดอย่างเงี้ย บางทีนะ YouTube เขาก็กักเอาไว้เพราะก็กลัวเป็นสแปมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยไม่ได้กดหัวใจให้ แต่ถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็กดให้เมื่อนั้นนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ กุ๊กไก่เคยบอกไปแล้วเนาะที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพราะว่าปัญหาเรื่องสายตานะคะ กุ๊กไก่ก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วนะ การใช้ คอมพิวเตอร์นานๆ โทรศัพท์นานๆอย่างเงี้ย มันทำให้แสบตานะคะ เหมือนตาเราค้างอะ่ะ แล้วมันจะแสบมาก แว่นอะไรนะ กันแสงสีฟ้าใช้ไม่ได้ผลหรอก เพราะว่าเรา อยู่หน้าจอเป็นเวลาหลายชั่วโมง แว่นเอาไม่อยู่ โอ้ยเผ็ดสะใจมากเลยอะ พริกห้าเม็ดเอง ใส่น้ำมูกไหลแล้ว เวลากินอะไรเผ็ดๆน่ะ มันหยุดไม่ได้นะ ถ้าหยุดแล้วมันจะ รู้สึกเผ็ดมาก กินต้องกินห้ามหยุด กินเข้าไป <laughs> วันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วต้องไปหาอะไรกินแก้เผ็ด เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณจากใจเลยจริงๆนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์นะคะ ทุกการ ติดตามดูทุกคลิปนะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ กุ๊กไก่อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะทุกคน สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญมาก นี่ก็กำลังดูแลอยู่ ลดความอ้วน คืบหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่เลย